โครงการ อสม น้อย ส่งเสริมความปลอดภัยจากอุบัติภัย และการป้องกันอุบัติเหตุ จากภัยใกล้ตัว ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาล ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินการโดยโรงเรียนอนุบาลวัดเลาขวัญ มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับความปลอดภัย และป้องกันการเกิดอุบัติภัยอุบัติเหตุ ในสถานศึกษาและชุมชน สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนัก และเข้าใจในการดูแลความปลอดภัย และป้องกันอุบัติเหตุ สาม เพื่อให้นักเรียนและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมรณรงค์ ส่งเสริมความปลอดภัย และป้องกันอุบัติเหตุ กลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กวัยเรียน จำนวน หกสิบ คน ซึ่งเป็นโครงการอบรมต่อเนื่องจาก อสม น้อย พิธีเปิดจัดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดย นายบุญเสริม ผิวอ่อนดี นายกเทศมนตรี ตำบลเลาขวัญ ซึ่งดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลเลาขวัญ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปลูกฝังจิตสำนึก ด้านความปลอดภัยตั้งแต่วัยเยาว์ ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ การอบรมความรู้เรื่อง อุบัติเหตุและภัยใกล้ตัว โดยคณะตำรวจจราจรจากสถานีตำรวจภูธรเลาขวัญ ให้ความรู้เกี่ยวกับความหมายของอุบัติเหตุ สาเหตุ และแนวทางการป้องกัน รวมถึงการประเมิน และควบคุมความเสี่ยงจากพฤติกรรม หรือสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย ทีมงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย อำเภอเลาขวัญ ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัย จากแหล่งต่างๆ เช่น ถังแก๊ส อาคาร รถโดยสาร รวมถึงแนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้น และการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย กิจกรรมฝึกปฏิบัติในช่วงสุดท้าย แบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็น สาม กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มได้ทดลองรับมือกับสถานการณ์จำลองต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะและความมั่นใจ เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์จริง